เฮ้ อัญญาอยู่ตรงนี้นี่เองอัญญาไปไหนคะ ไปไหนอัญญาหนีเหรอ หนีไหมไม่หนีใช่ไหมคะ กินอะไรคะ เอากินชามเปล่าเหรอลูก หืม ขอบคุณค่ะคุณสุภาพรให้มา50 ดวง
อยู่ในท้องอาจารย์เหรอ
อยู่ในท้องอัญญาแล้ว แล้วหนูกินอะไรไปคะลูก กินอะไรไปคะ
ฮัลโหล
อ๋อเหรอกินอีกไหมคะ
ถ้าคุณไปกินข้าว
ฮะ
ถ้าคุณไปกินข้าวไง
ได้เลยให้มาเติมให้ป้าปุ๊กเติมแล้วหนูกินอะไรไปเมื่อกี้นี้
ฮัลโหล
ขนมอะไรถามป้านุชสิ ป้านุชหลานกินอะไรเมื่อกี้
ขนม ของเด็ก
ขนมของเด็กอยู่ในตู้เหรอ ไปอัญญาไปกับป้าปุ๊กสิ มาครับมาถือ
เจ้าหาขนมตาเหรอ
แล้วหนูก็ไปดูสิอันไหนหนูกินขนมอันไหนลูก อันไหน
พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวพอแล้ว
ลงไลฟ์ได้แล้ว
ไหนขนมอันไหน
พ่อไปวิ่งแล้ว
ขนมอันไหนคะ
bye bye ทุกคนน่ารักจัง
อันไหนอันนี้ อันตัวไหนคะ
พ่อคิดธีมถ่ายรูปปีนี้ได้ยังคิดว่าเราจะ มีแล้วแหละ
ตัวไหน
ชุดไทย
จำได้ไหมอ่ะ
ต้องมี
จำได้เหรอ จำได้แล้วป้านุชเอาไว้
กระแสรักชาติต้องมา
เอานี้กินไหมซูซู
นี่เอา
อะไรได้อันนี้ไหมคะ
คะ พี่อยากเอายาย
พี่วากินอันนี้ไงแล้วหนูจะกินอะไร
ไปตั้งแต่ห้างเปิด
ได้เอาถ้วยมาไปเอาถ้วยมา ไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้ ไม่กินป้าปุ๊กมองไม่เห็นนะ ป้าหนูไม่กี้ให้อันไหนหลานนะ นี่เหรอ
นี่
ไม่ใช่
เขาเห็นหน้าพ่อ
ขนมนี้
ไม่ให้เห็น
ไปดูไปหามาไปหาป้านุช ไอวาอันนี้ลูกค่ะ
ไม่ให้เห็นปาเก้
พูดระวัง
เห็นไหมคะ ทำไมอ่ะ
เอาเยอะๆได้ไหมด้วยนะ
ทำไมก่อนน่ะ
ทีละสองก่อนได้ไหม นะทีละสอง มาสิมา
มันอร่อยไง
โอ้ยระวังเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ของ พี่ตุ๊ก
อ๋อพี่ตุ๊กชนกนัน
พี่ตุ๊กชนกชนนันท์
ใช่ใช่นี่ไงเต็มเลยเธอ
เห็นเขาพาลูกไปแข่งเปียโนโอ้โห
เก่งหมดเลยเก่งเนาะ
ลูกเราจะยังไงวะเนี่ย
เก่งนะนี่ไงทุกอย่างเลย
หลานเธอยังไงเนี่ย
เก่งสิเดี๋ยวให้เรียนไอ้นี่ยิมนาสติก
รอ F ไม่มีเสื้อใส่แล้วอ๋อ F เสื้อทำเสื้อมาขายได้รับรองว่าเสื้อแบบสวยงาม
ทำอะไรเนี่ย
ไลฟ์
แล้วเธอส่งมาที่เราเนี่ยนะ อ้าว
โอเค ไปแล้ว พรุ่งนี้จะไปตีพ่อๆนะไม่เห็นหน้า มาแล้วไปแล้วค่ะ ได้กลับไปหาแล้วนะจองรถได้แล้วแกงส้ม bye bye กันหน่อยสิ bye bye กันหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ กำลังใจในการไลฟ์ โอเค bye bye